หลายๆคน นะ ก็เหลือเวลาน้อย น้อยไปก็ สำคัญก็เอาไว้ก่อนนะเพราะว่าอายุเรา แต่ละคนนะ ถ้ามาเข้ามาใน กลุ่มตรงนี้ส่วนใหญ่ก็นะเรา มีอายุกัน มาครึ่งคนกว่าๆนะ มันก็ไม่รู้นะ คนเราเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะวันไหนยังไงงั้นเรารีบนะ สำเร็จเชยชมอยู่กับความสำเร็จแล้วก็หา แล้วก็เดินทางเข้าสู่ผลนะมรรคสู่ผลเข้าไป นะ งั้น อะไรมันไม่สำคัญเท่ากับการเดินทางสู่มรรคผล นะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วทุกคนต้องต้องไป ไอ้ตอนมาเนี่ยเราก็ มานะเพื่อที่จะเข้าสู่มรรคผล นั่นแหละนะงั้นพอมาแล้วก็หลงลืมกันไป นะ อย่างวันนี้มาสเตอร์ก็ น้อมนำ รูปนาม ขันธ์ห้าของพวกเรามาศึกษาอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่จะทำให้เรามีความเข้มแข็ง ในการเดินทาง ต่อนะในทางโลก ให้สมบูรณ์แบบนะ แบบโลกโลกเนี่ยก็คือเรื่องของพลังนะ แล้วก็ต้องเข้าใจนะว่า ใน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ สิ่งทุกสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะและต้องรวมถึงตัวเราด้วยรวมถึงทุกๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคือพลังงานอันนี้เราเข้าใจ ทุกคนเนี่ยจะเข้าใจ เนี่ยเพราะก็คือว่าในเชิงของ การที่เรา จะพัฒนาในเรื่องของ พลังงานเนี่ยไอ้พวกไอ้มาในเชิงของ พลังงานไอ้ spiritual ตรงเนี้ยนะ มันต้อง ศึกษาไปแล้วนะ เราจะต้องดีขึ้นในทุกแง่มุมของชีวิตเราใช่ไหม เนี่ยฉะนั้น ก็ เราแยก กายแยกใจแล้ว กายกับใจเราลองแยกดูนะ เราจะรู้ว่าตรงกลางเนี่ยมีเรื่องของพลังชีวิตอยู่ เนี่ย ถ้าหากพลังชีวิตเราเนี่ยอ่อนแอ เนี่ย พลังชีวิตเนี่ยมันจะมี ศูนย์พลังงานศูนย์ควบคุมพลังงานนะศูนย์จ่ายพลังงานนะเก็บกัก จ่าย แล้วก็ทำหน้าที่เนี่ยมันมันมีอยู่เจ็ดศูนย์พลังงานในร่างกายเราเนี่ย เราก็จะ เอาเป็นว่าเราเรียกว่าจากหนึ่งจากสองจากสามจากสี่จากห้าจากหกจากเจ็ดกันแล้วกันนะเพราะว่า เอากันแบบง่ายๆอย่างนี้แหละนะ จัก จักระเนี่ยมันแปลว่า กงล้อ จักรมันแปลว่าการหมุนนั่นแหละจักระเนี่ย ฉะนั้นพลังงานเนี่ย มันต้องมีการหมุนมีการ vibration นะ นะ อย่างนั้น ไอ้เจ็ดจักระนะในร่างกายเราเนี่ยนะ มันก็มีความสำคัญนะ มันจะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จในทางโลกโลกเนี่ย ได้นะแล้วก็สามารถสื่อสารกับพลังงานอะไรเยอะแยะมากมายงั้นพลังงานเนี่ยมันจะมีทั้งภายนอกภายในนะ ถ้าหากพลังงานเรา อ่ามัน ไม่ดีนะ มันก็เหมือนกับว่า เราคิดอะไรปรารถนาอะไร เป็นอินพุตเข้ามาเนี่ยนะ แล้วก็เอาพุตมันไม่ออก หมายถึงว่าเราทำงานในแต่ละวันเนี่ยเราทำเต็มที่เลย มีความปรารถนาอะไรก็แล้วแต่เราทำงานทำทำทำเต็มที่แต่เอาพุตมันไม่ออกหมายถึงว่าผล ของ งานที่เราทำเนี่ยมันไม่ออก มา ฉะนั้น เราก็มาดู เวลาที่ ศูนย์พลังงานของเราเนี่ยมันอ่อนแอหรือว่ามัน drop ด้อยลงไปเนี่ยนะมันจะทำให้ระบบการ ความสำเร็จในอาชีพการงานทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเสียหายไปด้วยนะ ฉะนั้น พลังชีวิตเนี่ยมันมาจากไหนพลังชีวิตของเราเนี่ยมันก็มาจาก อากาศมาจากน้ำมาจากสารอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วก็มาประกอบรวม กับระบบประสาทธาตุสี่นะ มาเป็นพลังงาน เนี่ยแล้วก็มารวมกับ ทางนามธรรมก็คือเรื่องเรื่องของจิต กายกับใจเรานี่แหละนั้นพลังงานตรงนี้มันอยู่ตรงกลาง ระหว่างกายระหว่างใจเนาะ นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราเราก็รู้อยู่แล้วนะ มัน มันคือพลังงานนะ มันมีการสื่อสารมันมีการดูดซับเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะฉะนั้น ถ้า ในเจ็ดจักระนี้ในพลังชีวิตของเราเนี่ยถ้าเชื่อมโยงกับพลังงานที่ดีๆเราก็จะได้พลังงานที่ดีๆเนี่ยมานะถ้าเราไปเชื่อมโยงกับพลังงานที่มันมันไม่ดีเนี่ยเป็นพลังลบ เป็นพลังงานที่มันเป็นอกุศลทั้งหลาย เนี่ยเราก็จะได้พลังแบบนั้นเข้ามาคลื่นสนามพลังแบบนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้พลังงานชีวิตของร่างกายเราเนี่ยมันถ้ามันเป็นลบมันก็จะ drop ด้อยลงไปนะ ก็พูดถึง input output อะไรต่างๆเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีแต่ input เข้ามา input เข้ามามีแต่โครงการมีแต่โปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่ในกระบวนการทำงานของพลังงานหรือ จักระทั้งหมดเนี่ยถ้ามันไม่มีการหมุนเวียนที่ดี ฮะ มันก็เหมือนกับ การประมวลผลเนี่ยมันไม่ออก มี input เข้ามาประมวลผล output ไม่ออก นี่คือความสำเร็จมันมันมันก็ไม่สำเร็จนั่นแหละถ้าพลังชีวิตเราพร่องเนี่ย แต่ถ้าพลังชีวิตเราดีเนี่ยมันจะเป็นการเยียวยาตัวเองได้เป็นอย่างดี นะเป็นอย่างดีก็คือ การ เยียวยาตัวเองในเรื่องของ ความสำเร็จในทางโลกด้วย แล้วก็เยียวยาในเรื่องของสุขภาพด้วย นะเยียวยาในเรื่องของความสมดุลทั้งกายทั้งใจเราเนี่ยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะสมดุลหมดเลย ดังนั้น เราก็ต้องมาเข้าใจว่า พลังตรงนี้มันมันพลังงานมันตรงนี้มันมาจากไหนมันก็มาจาก ธรรมชาตินี่แหละนะ พลังชีวิตเนี่ย มันมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายนะบางที่ก็ เรียกว่าชี่บางที่เรียกพลังชีวิตบางที่ก็เรียกว่าปราณเนี่ย นะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะจะเรียกว่าเป็นพลังที่เป็นเขาเรียกอีเทอร์นะ อันนี้มาสเตอร์เคยพูดบ่อยอยู่เนาะแต่เรามองไม่เห็นแต่มันเป็นพลังงานที่มีอยู่จริงๆนะ อันนี้เป็น พื้นฐานที่เราควรจะรู้นะ ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็คือพลังงานนั่นแหละนะ